สวัสดีค่ะ วันนี้ JP on the Go จะพาคุณออกเดินทางไปงานประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะคะ เราได้ไปตั้งแต่วันที่ 2 ของเปิดฤดูการท่องเที่ยวเลยด้วย และไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะคะ เราจะพาคุณเดินทางจากนาโกย่าไปถึงที่แน่นอน เราเริ่มออกเดินทางจากสถานีนาโงย่านะคะ โดยสถานีนาโงย่าซ้ายสุดตึกเนี่ยคือไมเทสึนาโงย่า ถัดไปขวามืออีกจะเป็นคินเทสึนาโงย่า แล้วก็ถัดไปขวาอีกถึงจะเป็น JR นาโงย่านะคะ วันนี้เราเลือกใช้บริการของคินเทสึนาโงย่าค่ะ พอเข้ามาในสถานีแล้วให้มองหา English Assistant นะคะ เพื่อไปซื้อบัตรนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็น Nabana no Sato Pass นะคะ 3,600 เยน ซึ่งจะรวมค่าเดินทางแล้วก็ค่าเข้า Nabana no Sato แล้วด้วย โดยช่วงแรกเราจะเดินทางโดยรถไฟของคินเทสึนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจากคินเทสึนาโงย่าไปคินเทสึนากาชิมะค่ะ
ลงที่สถานีนากาชิมะนะคะ คินเทสึนากาชิมะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อรถบัส
ออกจากสถานีเลี้ยวขวามานิดเดียวก็ถึงป้ายรถบัสแล้วค่ะ มองดูป้ายตามนี้เลยนะ แล้วเราก็ได้ถ่ายตารางรถบัสมาให้เพื่อนๆแล้วด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้ซื้อพาสเราก็สามารถซื้อตั๋วแยกได้นะคะ 230 เยน
ตอนนี้ holiday เราเล็งไว้รอบ 4 โมงเท่าไหร่นะ เวลาซื้อพาสมาจะได้อะไรมาเพียบเลยนะคะ สีส้มนี่คือสำหรับตั๋วรถไฟ ตะกี้ขาไปใช้ไปแล้ว อันนี้ขากลับนะคะ อันนี้เป็นตั๋วรถบัส โฟกัสไหมเนี่ย เป็นตั๋วรถบัสไป Nabana no Sato อันนี้เป็นตั๋วเข้า Nabana no Sato วันนี้วันที่ 22 สุดท้ายเป็นคูปอง 500 เยน 2 ใบค่ะ สำหรับเป็น voucher ไปใช้ใน Nabana no Sato เข้าใกล้ Nabana no Sato เนี่ย ตอนแรกนึกว่าคนจะมาน้อยนะคะ ดูจากรถบัสมีคนสัก 10 คน มาที่นี่นี่คือที่จอดรถเต็มไปแล้ว 1 ลาน ลานหนึ่งก็หลายร้อยที่นะ ไม่รู้ถึงพันที่หรือเปล่า แล้วก็มีลานด้านนอกอีก นี่ลานด้านในเต็มไปแล้ว จากป้ายรถเดินย้อนมานิดนึงค่ะ แล้วก็ทางเข้าก็เป็นพุ่มไม้เขียวๆเนี่ย
ที่นี่เขามีกฎห้ามนำอาหารภายนอกเข้ามาปิกนิกนะคะ ห้ามสัตว์เลี้ยงแล้วก็ห้ามขาตั้งกล้องด้วยค่ะ เรามีบัตรเข้า Nabana no Sato แล้วก็สามารถเดินเข้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังมีสามารถซื้อได้ตรงตึกนี้ได้เลยนะคะ 2,500 เยนต่อ 1 คนนะคะสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็จะได้คูปอง 1,000 เยนเช่นกัน ซึ่งสามารถนำไปใช้กิจกรรมในสวนก็ได้ หรือไปทานอาหารก็ได้ค่ะ
เราอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราก็วนตรงแล้วก็วนซ้ายไปเนาะ เราอยู่ตรงแดงๆ
เรามาถึงในช่วงที่ฟ้ายังไม่มืดนะคะ บางคนก็อาจจะเลือกเดินชมสวนดอกไม้ก่อนได้นะ ช่วงนี้ยังใบไม้ยังไม่ร่วงนะคะ ยังมีดอกไม้ให้ชมอยู่ด้วย แต่ว่าเราเนะ่ยเลือกที่จะหาอะไรรองท้องก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินค่ะ
<laughs> ดีใจมากใช่ไหมคะ คือเขาแยกต้นหอมมา <laughs> โอเค
ざるそばになります。
โอเค thank you
すいません。ごゆっくりどうぞ。
ของเราสั่งเป็นโซบะเย็น โอ้เส้นโซบะเยอะดีจัง โซบะเย็นกับเทมปุระเซต ก็มีกุ้ง มีเห็ดหอม มีมันมะเขือม่วง แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ส่วนอันนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแบน ชิมไปแล้วเส้นดีมากเลยนะคะ เส้นโซบะหนึบดีมาก อร่อยเลย ใช้คูปองได้นะคะ 4 ใบก็ 2,000 เยน เราก็จ่ายเพิ่มแค่ 1,300 เยนสำหรับมื้อนี้
9000円の戻しです。ありがとうございます。
เปิดไฟแล้วออกมา เดี๋ยวเราจะเดินรอบ Nabana no Sato กันนะคะ ปีนี้ไม่รู้เป็นธีมอะไร เดี๋ยวไปดูนะ ถ้าใครอยากขึ้นไปดูวิวนะคะ นี้ไอซ์แลนด์ฟูจิ ไอซ์แลนด์ฟูจิ ราคาคนละ 600 เยน คิวมีพอสมควร ไม่เยอะมาก รอสักพักก็น่าจะได้ สัก 10 นาที 15 นาที เราไปดูไฟเนาะ
จุดแรกที่ไม่น่าจะพลาดกันแน่นอน เพราะมันเป็นเหมือนทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่กลาง Nabana no Sato เลยนะคะ ตรงนี้เขาประดับไฟเป็นธีมที่เรียกว่า Great River of Light ค่ะและจุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ Nabana no Sato ที่มีทุกปีนะคะ ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปกับอุโมงค์ไฟ warm light ที่ลักษณะไฟมันเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ แล้วก็เรียงกันยาวเหยียดเลย เขาบอกว่าตรงนี้ยาวถึง 200 เมตรด้วยกันค่ะ เดินมาอีกไม่ไกลจากอุโมงค์นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องลุ้นกันแล้วว่า ปีนี้เขาจะมาในธีมอะไรนะคะ เพราะมันจะเป็นเหมือนจุดโชว์ไฟขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็จะเปลี่ยนธีมไปในทุกๆปีเลยด้วย เราเนี่ยมาวันที่2ของเทศกาลนะคะ เรายังไม่โดน spoil ว่าธีมปีนี้เป็นอะไรเลยนะคะ แต่เราจะขออนุญาต spoil ทุกคนเลยค่ะ เราตัดคลิปมาให้ดูแค่บางส่วนนะคะ เผื่อใครที่จะมาดูด้วยตัวเองจะไม่ได้โดน spoil ซะหมดก่อน และจุดที่เป็นไฮไลท์ไฟเนี่ย เราสามารถมีทางเดินเข้าไปใกล้ชิดกับไฟประดับได้นะคะ เหมือนเราเดินอยู่ในทุ่งดวงดาวสวยงามมากๆเลย อาคารตรงนี้นะคะ ชั้น1มีขายอาหารนะ ส่วนชั้น2ก็สามารถขึ้นไปดูไฟจากด้านบนได้ด้วยนะคะ แล้วพอเดินเลยมาก็จะมีสวนดอกไม้ขนาดใหญ่เลย เรามาช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ตอนนี้ดอกไม้ยังมีอยู่โชคดีมากๆเลยค่ะ เวลาเดินใน Nabana no Sato เนี่ยไม่ค่อยต้องกลัวหลงนะคะ เดินตามคนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอไฮไลท์ครบเองค่ะ ต่อไปเราจะต้องไปหาอุโมงค์นะคะ ซึ่งอันนี้จะเปลี่ยนสีได้ มันเป็นอุโมงค์ของดอกไม้2ชนิดนะคะ คือดอกนิโมฟิเลีย ซึ่งเป็นสีฟ้าจะบานในฤดูใบไม้ผลิ ส่วนอีกสีหนึ่งคือสีเหลืองทอง เป็นดอกแมริโกลค่ะ ซึ่งจะบานในช่วงหน้าร้อนถึงฤดูใบไม้ร่วง เป็นยังไงกันบ้างกับ Nabana no Sato เทศกาลประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะคะ ใครอยากตามมาเที่ยวนะ เขาเปิดกันยาวๆนะคะ ตั้งแต่ 21 ตุลาคมปีนี้ไปจนถึง 2 มิถุนายนปีหน้าเลยนะคะ ตามมาเที่ยวกันได้เลย เดี๋ยวเรานั่งรถบัสกลับไปสถานีคินเทสึนากาชิมะนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟกลับไปคินเทสึนาโงย่าแล้วกลับไปพักผ่อนคืนนี้หลับฝันดีแน่นอน เห็นไฟสวยงามมากมายแบบนี้แล้ว ตอนหน้าเราจะมาเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อนะคะ กับการลุยภูมิภาคจูบุครั้งแรกของ JP on the Go นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ